คนวันนี้มาวาดรูปกันนะคะ มาวาดรูปกันค่ะ อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ อันนี้ก็จะเป็นการวาดตาของเรานะคะ แล้วก็วาดแบบเนี้ย อันนี้เราชอบวาดแบบนี้นะคะ แล้วก็ปึ๊บ แล้วก็ถูนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ผลงานไม่รู้อะเราชอบทำแบบนี้นะคะ จมูกนะคะ แล้วก็ถูเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ถูอีกนะ เราบอกที่ชอบถูมากเลยนะคะ คือประมาณนี้นะคะ ก็ปึ๊บใส่จุดประมาณนี้ค่ะ ก็วาดคิ้วกันต่อเลยนะ เราชอบวาดคิ้วแบบนี้นะคะ นี่คือแบบ นี่ อันนี้คือไม่รู้วาดทำไมนะคะ เราชอบวาด ชอบวาดค่ะ แล้วก็ <laughs> ต้องถูอีกแล้ว โอเคค่ะ ประมาณนี้แล้วก็ เดี๋ยวเรามาวาดต่อนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราเป็นคนที่ชอบวาดปากแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ทำแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถูนะคะ ถูเสร็จแล้วก็เป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ แล้วก็จบเรียบร้อยนะคะ การวาดตาแล้วก็วาดคิ้วแล้วก็วาดปากของเรานะคะ เดี๋ยวขอเติมนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน เมื่อกี้นะคะ เสียงพี่เรานะคะ เรียกแมวนะ บ๊ายบายค่ะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะ